เราชี้มือหน่อยเสียตัวอะไรครับนั่นคือนนครับเห็นมือนะครับ
นู่นครับนู่นครับนู่นครับ นี่ครับ
นี่คือข้าวปลอดสาร
ข้าว มันมีหญ้าด้วยครับ
อันนี้ปลอดหญ้าปลอดสาร
อันนี้คือ <laughs> บอแมน
เพื่อเพื่อให้ดูว่ามันปลอดสารพิษ
เพื่อดูเอาปลอดสารพิษครับเพราะเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยครับ
ครับ อ๋อข้าวอะไรครับ
ข้าวไรเบอรี่ลูกชาวนาครับ
ข้าว ลูกชาวนานะครับ
เราใช้หุ่นไล่กาไล่นกแต่มันก็ไปไม่ได้ครับดูปลอดสารมีแมลงปอด้วยครับ
ติดตาม อ๋อครับ
ดูครับมาดูแมลงปอครับ
แมแมแมงปอใช่ไหมครับ
นี่ครับแมง
โอ้ แมงปอแมงปอไม่ยี่ปลูก
มันไม่มีครับไม่มีไม่มีนู่นเต็มแล้วครับ
อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามนะครับข้าวเหนียวโอ้แม่
ข้าวไรเบอรี่
ข้าวไรเบอรี่ลูกชาวนานะครับปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวไรเบอรี่ลูกชาวนาข้าวปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์กินแล้วสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงขอบคุณที่ติดตามครับ
นี่ก็บ่งบอก ระบบนิเวศนะครับของ ของข้าวที่นานะฮะ ปู นี่ปูนาหนึ่งสองนู่นมี หลายตัวนั่นนะ อีกตัวหนึ่งสองสาม นี่นะครับ อันนี้กำโคง อ้าว วันนี้เราก็เจอปูกำโคงนะครับปูนาแท้ๆเนี่ยครับ ปูนาแท้ๆนะครับ อยู่ในนาไม่ใช่ปูนาเลี้ยง ปล่อยไปครับ ขึ้นมาสู่กองอีก แม่ทำพิธีเกี่ยวเอาเหลือก็ใช่ นะครับ ที่เหลือก็ ปล่อย ปล่อยหน้าที่ให้คูโบต้าเขาจัดการนะครับ ใครยังไม่จองรีบสั่งจองได้เลยนะครับ เริ่มแล้วครับ ข้าวไรเบอรี่ วันนี้วันที่สาม เดือนตุลาคมนะครับสองห้าหกสาม ไลบรารีเรา ได้เลิกเกี่ยว สั่งจองได้นะครับ ใช้คูโบต้าครับ ครับ ตอนนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาปล่อย ตากนะครับ ดูดิครับว่าจะได้แค่ไหนครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับได้เยอะอยู่ น่าจะเกือบตันหนึ่งได้ครับ แต่งามเชื่อ เนี่ยเม็ดข้าวนะครับ เม็ดข้าวไรซ์เบอรี่ของเรา เกี่ยวไม่ถึงชั่วโมงนะครับ โชคดีเราได้เกี่ยวก่อนคนอื่นนะครับมาตากในร่มนะ ที่ลานตากข้าว ขอบคุณชาวบ้านนะครับ
หลังจากที่เราตากข้าวไว้แห้งแล้วนะครับ ประมาณอย่างน้อยสามวันนะครับเก็บเข้ายุ้งฉาง เวลาเราจะสีเราก็นำไปสีตามโรงสีนะครับ แต่ว่าโรงสีที่เราใช้จะเป็นโรงสีที่คัดคัดเมล็ดพันธุ์อย่างดีนะครับ คัดสีสีเม็ดเม็ดข้าวนะครับ สีแบบคัดอย่างดีนะครับ จะได้ข้าวที่เม็ดโตนะครับ แล้วก็ไม่ปะปนกับข้าวชนิดอื่นนะครับ จะเป็นโรงสีเฉพาะนะครับ เมื่อนำข้าวมาเก็บ สิ่งเจือปนนะครับ ที่เป็นกากข้าวหรือว่าเมล็ดข้าวที่ปะปนมานะครับ แล้วก็เก็บออกเพื่อคุณภาพของลูกค้านะครับ เมื่อเราได้ข้าวไรซ์เบอรี่แล้วนะครับ เราก็จะมาบรรจุภัณฑ์นะครับ โดยการชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักที่หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ราคาขายอยู่ที่เจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับ สำหรับข้าวไรซ์เบอรี่ตราลูกชาวนาข้าวปลอดสารพิษนะครับ ข้าวอินทรีย์ผลิตจากลูกชาวนานะครับ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้เครื่องบรรจุภัณฑ์ด้วยสุญญากาศนะครับ สามารถเก็บรักษาได้ทนได้นานนะครับ ไม่เสียคุณค่าของข้าวไรซ์เบอรี่นะครับ เวลาเรานำไปหุงก็สามารถที่จะหุง เฉพาะข้าวไรซ์เบอรี่อย่างเดียวก็น่ารับประทานนะครับ หรือจะนำไป หุงรวมกับข้าวชนิดอื่นก็ได้นะครับ เพื่อคุณค่าทางอาหารที่ยังมีครบถ้วนเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจและติดตามด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ